มิยิ้มหน่อย เออ ทำอะไรอ่ะเออ โอ้ย <laughs> ทำอะไรอะลูก รับลม รับลมเหรอลูก อืม มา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 รับลม รับลม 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 ทำอะไรลูก น้องภูมิ น้องภูมิครับ ภูมิ น้องภูมิ คุณภูมิ คุณภูมิทำอะไรครับ คุยหน่อย คุยหน่อยสิ อะไรอะ อะไร อะไรอะ เล่นน้ำลายอะลูก อืม อืมยิ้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 ม ยิ้ม เออ อะไรอะ หรอ อะไรอะ อะไรอะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ชีด